สวัสดีครับผม สวัสดีคุณตาคุณยาย พี่ๆน้องๆหนูๆวัยรุ่นอ้อๆครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกคือเก่าล่ะครับ แต่สังเกตแสงแดด <laughs> มื้อนี้มาสายเนี่ยครับมื้อนี้ เนื่องจากติดภารกิจนิดๆหน่อยๆครับ <laughs> บ่มีหยังดอก ตื่นสวย <laughs> เอาละครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บ เห็ดก็กำลังสิออกล่ะครับ ช่วงนี้ก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเป็นเห็ดหยังเนาะ จั่งใดก็ลุ้นนำกันครับ ติดตามไปนำกันคือเก่าล่ะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยัง พุ้นล่ะครับ ไปลุ้นนำกันเลย เบิ่ง ยังบ่ทันได้หยังดอก กะต่า ใบตองฮองก้นกะต่ายังบ่ได้อยู่ครับ พุ้นครับ ไปหาตัดใบตองแล้วก็หาเบิ่งทางในพุ้นล่ะเนาะครับเนาะ ไปครับ ดอกแรกเฮาเห็ดหน้าขาวตัวครับ เนี่ยอีก เห็ดหน้าขาวครับ หน้าขาวคือเก่าล่ะ ออกห่างๆครับ ดอกงามดีอยู่ครับ แต่ออกห่าง บ่ทันได้ออกหลาย นะครับ ห่างๆ เห็ดหน้าขาวดอกงามๆอยู่ครับ ดอกงามอยู่ ดอกนี้งามคักครับ ดอกนี้ ตุปุอยู่ เห็ดหน้าขาวอีกคือเก่าล่ะครับ ดอกงามๆเลย ดอกงามคักครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ โอ้ย ดอกงามๆเลยครับ โอ้ ดอกงามเลยครับ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่นี่ละสิออกอีกต่อไป จากมื้อนั้นเฮามาเก็บก็ได้อยู่ ได้เห็ดหน้าแหล่ แต่ก็เป็นเห็ดดินเห็ดรวมล่ะคิดว่านะครับ ที่มันสิออกต่อไป แต่ละดอกนะครับ สวยงาม ดอกนี้กัน ครับ ดอกงามๆเลยครับ นะ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล่อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่ง อ๋อ เห็ดเผิ้งตัวนี้ครับ เห็ดก่อแดงครับ เห็ดเผิ้งอีกครับ เห็ดเผิ้งขมจริง เหงา เห็ดเผิ้งอีกแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่ง แม่นเห็ดเผิ้งอีหยัง โอ้ เห็ดเผิ้งขมครับ ขออีกอ่ะ เผิ้งขมกำลังสิออกครับ ต้องเห็ดเผิ้งถ้ามันออก มันออกเป็นหมู่เด้ มีอีก นี่เป็นเห็ดเผิ้งอีหยังครับ เห็ดเผิ้งคือเห็ดเผิ้งทหารนะครับ รสจะออกขมๆหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก้อยแซ่บ นะครับ นี่ก็แม่นตัวนี้ อ้วนตุปุเลยครับ สวยงามอยู่ครับ นี่ก็แม่น นี่ นี่ ขาว อีกครับ กำลังสิออกตัวนี่ออก เห็ดเผิ้งนี่ละสิออกต่อไปครับ ผมว่า นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้งามๆเลยครับ ครับ ดอกนี้ เจอหมู่นี่ ใหญ่เติบอยู่ครับหมู่นี่ เดี๋ยวจั่งสิหาเคลียร์เบิ่งดีๆครับ เดี๋ยวเบิ่งหาเลาะ ย่างเลาะมันก่อน ดอกนี้ครับ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกงามๆเลย เห็ดหน้าขาวอีกคือเก่าแล้วครับ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ออกห่างครับ ออกหม่องละดอกสิล่ะครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกหนึ่งเบิ่ง หน้าแหล่อีกครับ ทีละดอก โอ้ เห็ดหน้าแหล่ครับ นี่ โอ้ย เอาบ่ได้ครับ มันแก่แล้ว อีกดอกหนึ่ง งามอยู่ดอกนี่ เนี่ย อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งตัวนี้ อีกดอกหนึ่ง มาแล้ว งามๆอยู่ครับ เห็ดน้ำหมากเด้อครับเนี่ย ดอกน้อยๆนะ ถ้าเห็ดกวางนี่ดอกใหญ่กว่านี้ครับเนี่ย เห็ดน้ำหมาก พาพี่น้องมาเบิ่งบักแงวครับ จ้ะ แงวต้นนี้ถือว่าดกอยู่เด้อครับเนี่ย โอ้ หมากใหญ่ดีครับ เบิ่ง โอ้ อีกต้นหนึ่งสูงๆป่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนว่ามันสิหวานบ่ เอาบ่ถึงครับ เดี๋ยวหาไม้ต่อยก่อน มา มาก่อนนะ ครับ บักแงว ลองซิมเบิ่งครับ มันสิแซ่บบ่ โอ้ย หวานตา โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว อ่ะ พี่น้องเคยกินบ่ มีต้นหวานต้นส้มครับ แต่ว่าต้นนี้เนี่ย โอ้โห สุดยอดส้มเลย บ่ดอกครับ ไป เอาไว้นี่แหละเด้อ ผู้ใดสิกินก็มากินครับเนี่ย มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานกว่าทุกมื้ออยู่ครับ ช่วงหลังๆมานี่บ่ค่อยหมานเลย มีมื้อนี้ล่ะ ก็ได้แกงใหญ่หนึ่งอยู่ดอก คันไม่แกงก็ได้ครับ <laughs> ส่วนมากก็เป็นเห็ดนะครับ เห็ดหน้าแหล่ ดอกงามๆเลยครับ เห็ดหน้าแหล่นะ ดอกงามๆกำลังสิออกแล้วครับ เห็ดหน้าแหล่ก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้ดอกครับว่าเห็ดหยังสิออกแน่ เพราะว่ามันก็ยังออกห่างๆอยู่คือเก่าล่ะครับ แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเห็ดเริ่มสิออกแล้วครับ มื้อนี้เฮาก็หมานก็เป็นเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าขาว แล้วก็เห็ดเผิ้งล่ะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้พี่น้องที่ถามเข้ามาว่าถ้าพ้อเห็ดน้ำหมากเอาให้เบิ่งนะครับ เนี่ยนะครับ เห็ดน้ำหมาก ดอกน้อยๆจังซี้ครับ บางๆ คือเห็ดหน้าขาวเนี่ย ถ้าดอกใหญ่ๆแดงๆนั่นเพิ่นเอิ้นเห็ดก่อ เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ มันคนละชนิดกันเด้อครับ หรือท่านสิเอิ้นเห็ดน้ำหมากบ้านท่านเอิ้นจั่งใดก็ได้คือกันล่ะครับ <laughs> บ่ผิดดอกครับ แต่บ้านผมเอิ้นถ้าเห็ดน้ำหมากคือดอกน้อยๆจังซี้ครับเนี่ย นี่แหละครับ เอาเป็นว่าเข้าใจเนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเม้นทุกการรับชมครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง ปลอดภัยจากโควิด-19 สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่าน ถูกหวยรวยๆเด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ